ต้องทนหนักกว่าเมื่อก่อนดีดีนะ้ะเชาลกจัเป็นฮันเตอร์วีห้าครับผมโอ้ยโ,โอเคครับสุดยอดครับหมายโคตรกันดันเนี่ยนั่งก็ลำบากตีนตีก็ลำบากเชาลกความพยายามอย่ในความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช้วีห้าพาลอดเห้วแก้ยำพี่น้อง